สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายในลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สิ้นเดือนของเดือนแปดนะคะสาวโอนก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแนวทางในวันนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้แนวทางที่สาวโอนได้ให้ไปวันนี้มานะคะ ในลาวพัฒนาเนาะ ในงวดที่แล้วก็กราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ งวดที่แล้วนี้หลุดนะคะพี่ๆ ในงวดนี้ก็ตามต่อนะคะ ในวันนี้นะคะสาวโอนให้เด่นไปที่เก้าแล้วก็สองนะคะ ฟันโค้งสุดท้ายฟันเก้านะคะ สำหรับตัวเจาะก็จะมี เก้าสอง เก้าแปด แปดสี่ แปดศูนย์ สองสาม เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์นะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ เม็ดเดียว ศูนย์ เก้า สี่ นะคะ สามตัว ชุดวินสี่ตัวนะคะ หนึ่ง เก้า แปด สอง นะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ในตัวที่สาวโอนชอบนะคะ ในวันนี้นะคะ เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ คู่แรกนะคะ เก้าสอง แปดสี่ แปดเก้า นะคะ แล้วก็ แปดศูนย์ หนึ่งศูนย์ นะคะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภกันนะคะ ขอให้แนวทางที่สาวโอนให้ไปนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ขอให้มานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ กันลืมนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่สาวโอนเน้นให้ก็จับตัวเด่นตัวฟันไปเป็นแนวทางได้นะคะ ลาวพัฒนาวันนี้เนาะ อย่าลืมจับชุดบินได้นะคะ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะคะ แปด หนึ่งเก้าแปดสอง นะคะ สำหรับชุดวินนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในลาวพัฒนางวดหน้านะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ทางช่องจะได้มีกำลังแรงใจเนาะมานำเสนอแนวทางตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ